สวัสดีเพื่อนๆชาว Destiny Door ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาพบกันในคลิปคำทำนายของชาวราศีกรกฎ โดยจะเป็นคำทำนายช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ ซึ่งก็จะพูดถึงเรื่องงานเงินความรักแล้วก็สุขภาพนะครับ โดยก่อนอื่นน่ะ ผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะ ที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ติดตามช่องของผมมาจนถึงทุกวันนี้ ยังไงถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็ยังไม่เคยกดติดตามกันมาก่อนเนี่ย ถ้าดูแล้วชอบก็ขอช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาด้วยนะครับ ส่วนคนไหนกด subscribe ไปแล้วเนี่ย ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันไปเยอะๆด้วยนะ โอเค แล้วตอนนี้ผมก็เลือกไพ่ครบแล้วนะครับ มาเริ่มดูกันเลย หน้าไพ่ชาวกรกฎในเดือนนี้ คุณนะจะมีสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญในเรื่องความรับผิดชอบ และก็มาดูแลจัดการกับสิ่งเก่าๆอยู่นะ มันอาจจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานของคุณ หรือมีความเกี่ยวข้องกับลูกหลานบริวารของคุณก็ได้นะครับ ซึ่งความต้องการที่แท้จริงของคุณเนี่ย คุณเองก็อยากที่จะไปเดินหน้า ไปเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ เช่นงานโปรเจกต์ใหม่หรือว่าความรักครั้งใหม่ก็ได้นะ แต่ว่าคุณน่ะก็ต้องหลบซ่อนความคิดความต้องการเหล่านั้นเอาไว้นะ เพราะว่าคนอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับคุณเนี่ย เขาก็จะพยายามดึงคุณให้อยู่กับสิ่งเก่าๆต่อไปอะครับ มันอาจจะเป็นเรื่องงานที่ยังทำไม่เสร็จ หรือมีปัญหาเสียหายอะทำให้คุณต้องอยู่ทำกับมันแล้วก็แก้ไขกับมันไปก่อนนะ หรือไม่ก็เป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่เกี่ยวรั้งคุณเอาไว้อะโดยอาจจะมีลูกๆของพวกคุณเนี่ยที่ต้องอยู่เพื่อดูแลรับผิดชอบกันด้วยนะครับ ในช่วงเวลาเนี้ยคุณก็เลยต้องมาวางแผนเตรียมตัวสำหรับเป้าหมายที่ต้องการไปก่อนนะ หรือมองหาเส้นทางที่คุณควรจะทำกับมันจริงๆอยู่อะซึ่งคำแนะนำไพ่บอกว่าคุณน่ะควรจะมองถึงข้อผิดพลาด แล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆของคุณเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกนะ แล้วก็แก้ไขจัดการกับมันไปซะนะครับ เพราะคุณคงไม่สามารถที่จะปล่อยผ่านทิ้งมันไปเฉยๆได้อะโดยคุณอาจจะเป็นเรี่ยวแรงสำคัญ หรือเป็นตัวละครหลักในการรับผิดชอบดูแลกับสิ่งเหล่านั้นอยู่นั่นเองนะ แต่ลึกๆในใจของคุณเนี่ยก็ยังมีความสองจิตสองใจ ยังคงอยากที่จะเดินหน้าไปสู่สิ่งใหม่ๆอยู่ดีนะครับ แล้วไพ่จบก็มาเน้นย้ำนะครับว่าคุณควรจะทำหน้าที่ดูแลกับพันธะภาระความรับผิดชอบต่างๆของคุณเนี่ยที่มีอยู่ให้ดีที่สุดนะครับ ถ้าทุกอย่างมันลงตัวแล้วเนี่ยคุณก็ค่อยเดินหน้าไปสู่ก้าวต่อไปในชีวิตของคุณได้เลยนะครับ หรือถ้าคุณรอไม่ได้จริงๆเนี่ย และก็มีแนวทางหนทางที่คุณจะสามารถทำสิ่งใหม่ๆควบคู่กับสิ่งเก่าๆไปได้แล้วแล้วก็คุณก็ลุยกับมันได้เลยนะครับ แต่ว่ามันต้องไม่มีปัญหาความขาดตกบกพร่องเกิดขึ้นมากับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะ นี่ก็คือแนวโน้มภาพรวมนะครับ ทีนี้มาเจาะลึกกันเรื่องการงานดูบ้างหน้าไพ่ด้านการงานเนี่ยไพ่สองถ้วยบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณก็พบเจอสิ่งที่ดี พบงานที่คุณรู้สึกว่ามีความสุข เป็นสิ่งที่ใช่กับคุณจริงๆอยู่นะ ที่คุณอยากเดินหน้าไปทำกับมันอ่ะ แต่เนี่ยมันก็มีไพ่ของการที่พบเจออุปสรรคปัญหาต่างๆที่ผูกรั้งคุณเอาไว้อ่ะ ให้คุณต้องอยู่นิ่งๆไปก่อน ไม่สามารถเดินหน้าไปสู่จุดนี้ได้นะครับ แม้คุณจะมีความรักชอบกับงานตรงนี้แค่ไหนอ่ะ แต่ก็ต้องเก็บข่มควบคุมอารมณ์ความรู้สึกตรงนี้เอาไว้อ่ะ แล้วก็ต้องพยายามลืมมันไปก่อนนะ อย่าไปคิดมากพะวงกับมันมากเกินไปอ่ะกับสิ่งที่คุณยังไม่สามารถเดินหน้ากับมันได้เนี่ย อืมทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง คำแนะนำจากไพ่ใบนี้เขาบอกว่า ไม่ว่าตอนนี้คุณจะเจอปัญหาอะไรเกิดขึ้นทางด้านการงานของคุณนะ แต่หนทางแก้ไขของคุณเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่คุณจะจัดการทำกับมันได้เพียงคนเดียวนะครับ คุณต้องเดินหน้าหาเพื่อนฝูง connection หรือกลุ่มคนต่างๆอ่ะที่เขามีความสามารถในการช่วยเหลือคุณตรงจุดนี้อ่ะการทำงานเป็นทีมอ่ะจะสามารถทำให้คุณหลุดพ้นจากปัญหาต่างๆไปได้นะ อืมทีนี้เราดูสถานการณ์ด้านการเงินกันบ้างครับ หน้าไพ่ด้านการเงินเนี่ยมันก็จะมีโอกาสดีๆทางการเงินหยิบยื่นเข้าสู่ตัวคุณนะสามารถทำให้คุณเนี่ยมีความสุขสบายและก็มั่นคงที่ดีขึ้นนะ แต่ทีเนี้ยไพ่สามไม้เท้าผมรู้สึกถึงพลังงานที่คุณต้องรอคอยจังหวะเวลาบางอย่างอยู่นะเหมือนคุณยังไม่สามารถที่จะกระโจนเข้าสู่เป้าหมายทางการเงินตรงนี้ได้อะเพราะว่าคุณจะต้องยอมเปลี่ยนแปลงยอมออกจากสิ่งเก่าๆเดิมๆมาก่อนนะเพื่อเป้าหมายที่ว่ามาเนี่ยเนี่ยการรอคอยตรงนี้อาจจะหมายถึงการที่คุณจะอยู่เคลียร์สะสางกับสิ่งเก่าๆไปก่อนหรือรอความพร้อมความเหมาะสมของตัวคุณเองอยู่ก็ได้นะครับ อืมทีนี้เราเราขึ้นกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง คุณก็ได้ไพ่ที่พูดถึงการประสบความสำเร็จนะบ่งบอกว่าเป้าหมายทางการเงินที่คุณต้องการน่ะแม้ตอนแรกมันจะมีอุปสรรคปัญหาบางอย่างติดขัดอะ แต่ท้ายที่สุดแล้วอะคุณก็จะสามารถประสบความสำเร็จแล้วก็เดินหน้าสู่จุดนั้นได้อย่างไม่มีปัญหาอะไรนะ อืมทีนี้เรามาดูความรักกันบ้างนะครับให้กับคนที่มีคนรักคู่ครองแต่งงานกันแล้วหรือคนที่มีคนคบหาดูใจกันแล้วนะครับ หน้าไพ่ความรักชาวกรกฎในเดือนนี้คุณเองก็มีความมุ่งหวังอยากจะเดินหน้าไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนะที่ทำให้คุณสามารถมีความสุขได้มากขึ้นกว่าเดิมอ่ะคุณมีความคิดอยากจะไปเริ่มทำสิ่งใหม่ๆแต่ว่ายังต้องหยุดนิ่งติดอยู่กับสิ่งเก่าๆเดิมๆไปก่อนนะแล้วก็ทำให้คุณคิดเครียดระดับหนึ่งเลยนะครับอารมณ์เหมือนกับว่าคุณไม่สามารถละทิ้งมันไปได้ง่ายๆอ่ะต้องอยู่ดูแลให้ความมั่นคงกับมันไปก่อนหรือถ้าหากว่าคุณคิดตัดสินใจทำอะไรแบบว่ารวดเร็วประมาทมากเกินไปเนี่ย มันอาจจะเกิดผลเสียผลร้ายมากกว่าที่คุณคิดก็ได้นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้นะว่าเรื่องราวเหล่านี้คืออะไรในเรื่องความรักของคุณนะ บางทีมันอาจจะไม่ใช่การเดินหน้าแยกออกจากความรักครั้งนี้ไปก็ได้นะครับแต่การที่จะเปลี่ยนแปลงหรือทำอะไรให้มันดีขึ้นมากกว่าเดิมเนี่ยคู่ของคุณเขาอาจจะไม่ชอบก็ได้นะแม้มันจะเป็นสิ่งที่ดีกับใจคุณก็ตามอ่ะ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง อืมไพ่ใบนี้ก็เป็นการมาเน้นย้ำนะครับว่าการที่คุณรู้สึกลังเลแล้วก็ไม่มั่นใจว่าทำอะไรไปแล้วมันจะเกิดผลเสียกับคุณเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นความรู้สึกที่คุณไม่ควรจะมองข้ามมันไปนะเนี่ยเซนส์ของคุณมันอาจจะรุนแรงแล้วก็มาเตือนคุณก่อนอะว่าอย่าไปเดินหน้าทำอะไรที่มันเด็ดขาดแล้วก็รวดเร็วเกินไปอะทำอะไรเนี่ยก็ต้องมองให้มันรอบด้านอะว่ามันจะเกิดผลร้ายผลเสียอะไรกับสิ่งไหนอะคุณก็ต้องแก้ไขกับมันแล้วก็อุดรอยรั่วตรงนั้นไปก่อนนะเพื่อเดินหน้าสู่เป้าหมายนั้นน่ะหรือถ้าแย่ๆหน่อยเนี่ยคุณก็อาจจะต้องจบยุติล้มเลิกกับความคิดนั้นไปเลยก็ได้นะ อืมทีนี้เรื่องความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้างครับ หน้าไพ่คนโสดสนิทเนี่ย ดูแล้วมันก็ไม่ค่อยโดดเด่นที่คุณจะพบเจอความรักที่มันหวานชื่นและมีความสุขมากนักนะ บางทีอ่ะคุณอาจจะรู้สึกดีกับตัวเองอยู่แล้วแล้วก็ยังไม่อยากขวนขวายหาความรักเข้าสู่ตัวคุณนะหรือมองว่าถ้าเข้ามาไม่ดีอย่างที่ใจต้องการเนี่ย คุณก็จะพยายามต่อต้านขัดขวางเขาไปอ่ะไม่เดินหน้าทำอะไรกับความรักตรงนี้นะครับภาพรวมเนี่ยเหมือนคุณจะมีสิ่งที่คุณให้ความสำคัญกับชีวิตมากกว่าในตอนนี้นะหรือไม่ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ามีคนเข้ามารักมาชอบคุณแล้วแหละแต่คุณก็กีดกันเขาอยู่อ่ะเพราะมองในเรื่องความถูกต้องความไม่เหมาะสมบางอย่างที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยแล้วคุณก็ตัดความรักครั้งนี้ทิ้งไปเลยนะครับอืมทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง อืมไพ่ใบนี้ก็เป็นการเน้นย้ำนะครับว่าให้คุณสามารถเชื่อในความคิดความรู้สึกที่คุณเป็นจริงๆได้เลยอ่ะคุณรู้สึกไม่สบายใจกับความรักที่เข้ามาหรือต้องมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อความรักมากเกินไปเนี่ยแล้วมันทำให้คุณอึดอัดใจไม่มีความสุขเนี่ยคุณก็ควรจะตัดปัญหาต่างๆเหล่านั้นออกไปจากชีวิตของคุณนะ เลือกทำสิ่งที่คุณสบายใจและมีความสุขดีกว่าครับ อืมทีนี้เรามาดูสถานการณ์ด้านสุขภาพกันบ้างนะ หน้าไพ่ด้านสุขภาพเนี่ย ดูคุณเกอร์ร่างกายแข็งแรงดีไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรที่มันโดดเด่นรุนแรงมากนักนะ แต่ถ้าจะมีคำเตือนเนี่ย ก็คงเป็นปัญหาความขัดแย้งเสี่ยงที่จะไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครบางคนในช่วงนี้นะครับและมันอาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุเกิดการเจ็บเนื้อเจ็บตัวขึ้นมาในเดือนนี้ได้อะอืมก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของชาวราศีกรกฎนะพบเจอสิ่งที่ดีมีความสุขสมหวังในสิ่งที่คุณคิดและต้องการหาทางออกจากปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้และก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ